สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็แว้นไปส่งของนะครับ ก็มีถั่วเหลืองนะครับ <laughs> ก็สั่งเข้ามานะครับ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ของฝากครับ อันนี้ของเพื่อนนะครับ วันนี้ ไม่ได้เอา พี ซี เอ็กซ์ ไปนะครับ ไม่ใช่รถผมนะฮะ <laughs> ก็ มีอยู่ออเดอร์หนึ่งออเดอร์นะครับโน่นรถผมจอดอยู่นู่นนะครับ พอดีมาแวะบ้านเพื่อนนะครับ ก็ได้ของฝากมานิดหน่อยนะฮะเป็นถั่วเหลืองนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามานะฮะ ก็ เออ มีที่ใส่ไหมเนี่ยถั่วเหลืองเนี่ย เอามัดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โคตรเท่เลย ไป นะครับ ขอบคุณ ลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามานะครับ ทางแฟนเพจที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ มีทางอื่นๆด้วยนะครับ ผมขายทางอื่นด้วยนะฮะ เออติดยากเหมือนเดิมเว้ย เอาเอาจะได้ไปไหมเนี่ย อันนี้ขนาดตากแดดนะเนี่ย โอเคนะคุณผู้ชมวันนี้ก็แซดนิดนึงนะครับ เวลามีจำกัดนะฮะ พอดีไปแวะบ้านเพื่อนนะ วันนี้ก็เลยมาเปิดคลิปที่บ้านเพื่อนนะครับ <laughs> ก็ขาย อะไรล่ะเขาเรียกว่าขายเห็ดลมนะครับ มาเมาท์มอยกันนิดนึงนะฮะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามาเนาะ ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าเดิมแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้หวังว่ากล้องจะไม่ก้มเกินนะครับ แล้วก็หวังว่ากล้องจะไม่เงยเกินนะฮะ ผมปรับเอากล้องขึ้นมานะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วกล้องมันก้มไปนะฮะ โอ้โหถั่วเหลืองกูจะรอดด้วยนะ รักษาเท่าชีวิตนะครับ เพื่อนบอกงี้ ความจริงน่าจะเอาฝากไว้ที่บ้านเพื่อนนะไม่น่าเอามาด้วยนะไอ้ถั่วเหลืองเนี่ย ผมก็ไม่น่าโง่เลยนะฮะ อันนี้ก็แซดนิดนึงนะ ขอแซดนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ อุ้ยอีซูซุ สามหกศูนย์โอ้ สิบล้อ โอ้โห กินขี้ยางเต็มเต็ม อือเหม็นครับ ใครที่ ทำสวนยางพารานะ จะรู้ดีนะครับว่า กินขี้ยางมันมันหอมขนาดไหน <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวก็มาแวะซื้ออ่า อะไรเนี่ย ขาไก่ให้ยายนะครับ โอเค วันนี้ภารกิจเยอะเหลือเกิน <laughs> เออถั่วเหลืองถั่วเหลืองกูจะหล่นละ <laughs> เออวันนี้ไม่ค่อยมีรถเลยนะถนนเนี่ยโล่งๆคุณผู้ชม แต่ก็ยังต้องคงระวังเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะได้แค่นี้แหละนะครับไม่เปิดเยอะแล้วผมเอาแค่นี้แหละเปิดแค่นี้พอ ชื่อชื่อชื่อ ตะกร้าผมน็อตน็อตคอนนะน็อตน็อตหายเอ้ยไม่ไม่น็อตหายหรอก มันมันใส่อยู่แต่ว่ามันหลวมเออน็อตมันหลวมมันก็เลยสั่น <laughs> สั่นแบบเล็กๆๆสั่นแบบแปลก เฮ้ยอย่าหล่นนะถั่ว ใจเย็นๆนะเจ้าถั่วเหลืองอย่าเพิ่งหล่นนะ ก็ไปถึงที่บ้านก็อาจจะได้กินแค่ เมล็ดเดียว <laughs> เมล็ดเดียวหรือเปล่า ไอ้จ้า โอเคถึงละคุณผู้ชม เบรกไม่ค่อยอยู่นะช่วงนี้เป็นไรไม่รู้รู้สึกเบรกเบรกแบบลื่นๆเนี่ยมันลื่นๆเนี่ยคุณผู้ชม อุ้ย โอเคถึงละเดี๋ยวผมไปส่งของก่อนนะครับเดี๋ยวแว้นกลับนะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมผมก็ได้บิลเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ กลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้าด้วยนะฮะ <laughs> เอานี่มาวางเอามาใส่ในใต้เบาะดีกว่า <laughs> ถั่วเหลืองนี่เอามาเป็นภาระนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเอาไว้ที่บ้านเพื่อนนะไม่น่าเอามาเลย ขยับหน่อยนะ อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอืม เดี๋ยวไม่ได้กินนะ โอเค เฮ้ยกุญแจรถอยู่ไหน ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน เดี๋ยวก็ไปแวะซื้อ น่องไก่ให้ยายนะครับ ไหวหรือเปล่าไม่ไหวนะ พาถั่วเหลืองมาบินนะครับวันนี้ <laughs> ตอนนี้ต้องรักถั่วรักถั่วเท่าชีวิตเลย <laughs> ไม่หล่นหรอกมั้งมันเกี่ยวกับตะกร้าอยู่ไม่น่าหล่นหรอก ชื่อดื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 อ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know.
กล้องวันนี้น่าจะพอดีนะพอดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมกลัวมันเงยมากเลยเงยเกินก็ไม่ดีก้มเกินก็ไม่ดีนะ บางทีอะนะฮะ ผมว่าบางทีผมเอาไปใส่หน้าอกเหมือนเดิมน่าจะดีกว่าเยอะเลยนะ คือผมถอดเข้าออกประจำไงคุณผู้ชม แล้วมันก็ต้องตั้งใหม่ทุกครั้งนะโอ้โหรถสวยครับพี่ นะครับก็มันต้องตั้งใหม่ทุกครั้งอ่ะทุกครั้งที่ถอดออกเออพอจะชาร์จแบตก็ต้องถอดออกนะครับ มันไม่ได้ตั้งตายแล้วเวลาวันที่ผมไม่ได้ ใส่กล้องมาน่ะผมก็มีหมวกใบเดียวไงผมว่าผมต้องซื้อหมวกอีกใบนึงนะครับก็คือเซตให้มันตายตัวไปเลยใช้ใบเดียวเลยก็เวลาชาร์จก็ชาร์จกับหมวกไปเลย เวลาถอดเวลาจะอ่าเอาไฟล์เข้าคอมก็เสียบเข้ากับหมวกนี่แหละไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องได้ตั้งบ่อยนะเออ นั่นน่าจะเป็นทางแก้ที่ดีนะทางออกที่ดี ถ้าเกิดเวลา ทุกสัปดาห์เนี่ยก็ต้องมาตั้งใหม่ทุกครั้งเลยตั้งใหม่ตั้งใหม่เนี่ยเออ มันแบบเบื่อนะคุณผู้ชม <laughs> เอ้ย ถึงร้านอันนี้ละเดี๋ยวแวะซื้อ น่องไก่ให้ยาย เดี๋ยวเจอนะคุณผู้ชม สักครู่ ว้ายหลุม เรียบร้อยเบรกไม่ทัน โอเคนะครับก็ได้ซื้อไก่นะครับเรียบร้อยแล้วครับให้ยายนะครับ ก็ ตังทอนคนขายไม่มีตังทอนอีกนะครับก็เซ็นไว้ก่อนครับเซ็นไว้ก่อน <laughs> คนแถวนี้รู้จักกันนะครับก็เซ็นไว้ก่อนนะฮะ โอเคเด็ดไม่ดีเขาไม่ให้เซ็นนะฮะ <laughs> หยอกครับหยอก ก็ไม่มีตังทอนนะครับผมก็เอาแบงค์ไปคืนยายนะครับบอกว่าได้มาฟรี คุณเล่น <laughs> บอกว่าเซ็นไว้ก่อน เออเซ็นไว้ก่อนแล้วกัน เออช้าๆดีกว่า รู้สึกว่า คนเยอะ ก็น่าจะเพิ่งมีงานสีดำนะครับวันนี้ หมู่บ้านศรัทธาเดียวกันนะครับ บ้านแขวงนะครับเป็นศรัทธาเดียวกับหมู่บ้านที่ผมอยู่เนาะ โอ้ตะกร้ากูโดดอีกแล้วนะดูดู <laughs> ถั่วเหลืองกูจะรอดด้วยนะ รักษาถั่วเหลืองเท่าชีวิตเท่าเพื่อนบอกนะ <laughs> เฮ้ยผีเสื้ออย่าอย่าโอ้ยกลัว อ่าผีเสื้อนี่แบบว่าขี่มาไวๆเนี่ยชนแบบเต็มๆก็เจ็บเหมือนกันนะครับแบบดังตับเลยแบบนี้นะเออ ชนแบบดังตับเลย บางทีนี่ชนกับหมวกกันน็อกนี่เรายังสะดุ้งเลยนะบางทีนะ เออคือแบบเสียงมันดังมากเลยครับป๊อกอะไรประมาณนี้เหมือนหินกระเด็นเข้ามา เหมือนหินมันกระเด็นเข้ามานะคุณผู้ชม เฮ้ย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  ตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกไอ้ตัววิ่งตามนี่แหละ มอเตอร์ไซค์ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ตัววิ่งตามนี่แหละนะ ออกมาทีจะเบรกไม่อยู่ก็ เต็มเต็มเลย วันนี้เปลืองคลัตช์อีกแล้วนะครับขี่แบบเปลืองคลัตช์
Nope.
คลัตช์หมด เล่นจนคลัตช์หมดเอ้ย บีบเกิน ความหมอสบอ โอเคนะคุณผู้ชมก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาไก่ไปให้ยายก่อนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนด้วยนะครับ ไม่มีทุกท่านผมไม่มีวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเคไปแล้วครับวันนี้ไปครับบ๊ายบายครับ